สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมา แบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับการ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าการแกะนะครับ คือตู้แช่นี่ครับที่ผมซื้อมานี่ครับ ตู้แช่นี่นะครับคือเสียแล้วนะครับหมดอายุใช้งาน นี่ครับซ่อมก็คือจะบ่ได้แล้วนะครับ อันมีทางเดียวก็คือชำแหละ นี่ครับการที่ชำแหละนะครับเฮ็ดจังไดมันจังจะได้กำไรอยู่กับเฮาซื้อนะครับ ผมซื้อมาเนี่ยครับ ตอนซื้อมานี่ผมซื้อมา หลาย นะครับคือว่ามันมีหลายอย่างนะครับบ่มีแต่ตู้แบบแช่แบบนี้นะครับ ตู้แช่แบบประตูใหญ่มีหลายอย่างนะครับซื้อเหมารวมกันมา การซื้อนี่ซื้อเหมารวมนะครับถึงจะมีกำไรนะครับทุกคนเขาจะมาซื้อเครื่องเดียว บ่คุ้มครับ ต้องซื้อเหมารวมนะครับการแกะเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ว่าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับเอามาก็ชำแหละอย่างเดียวนะครับทุกคนนะครับ ชำแหละ มอเตอร์บ่ดีแล้วครับมอเตอร์ปันแห้งสนิมกินเพียบเลย นะครับ ส่วนในนี้แกะก็บ่มีหยังนะครับครับ กระดานใน ก็มีแต่ ท่อส่งน้ำยานะครับ ท่อส่งน้ำยานี่ครับมีสองประเภทครับ มี ท่ออลูมิเนียมนะครับท่อเหล็กท่อทองแดง นี่ครับบางรุ่นครับ เป็นมิเนียมทองแดงนะครับแล้วแต่เขาจะผลิตมานะครับผู้ผลิต นี่ครับ แต่ว่าน้ำหนักกันหนัก บอกง่ายๆนะครับกับมีแต่เหล็กครับ บ่มีหยังนะครับ ในตู้แช่นี่บ่มีหยังนะครับ นี่ที่ผมซื้อมาผมบ่ทันแกะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ได้แต่ตู้แช่นะครับ หนักก็หนักโฟมพี่น้องเลยโฟมอยู่ข้างใน นะครับ อันนี้ก็พลาสติกนะครับพลาสติก ก็ถูกมากๆเลยนะครับ บ่ค่อยคุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นมีเนียมนะครับ ว่าง่ายครับซื้อก็ราคา เหมารวมมา ราคาเหมารวมอาจจะ แพงเนี่ยนะครับราคาเหมาเขาขายเหมา แต่ว่าคันมีอย่างอื่น ได้กำไรหลาย เฮากับพร้อมเหมานะครับ แต่ว่า ผมไปซื้อนี่ครับคันเครื่องเดียวนะครับผมจะบ่ไปนะครับต้องการหลายๆนะครับ ถึงจะคุ้ม ค่าน้ำมัน ค่าแกะค่ายกนะครับ ต้องเหมารวมนะครับ ยอดเงินหลายๆนะครับ หลักหมื่นนะครับ ที่จะคุ้มค่านะครับ มันเหมือนครับ มันเหมือนกันครับ ตู้นี่ครับ บ่มีหยังครับ ตู้แช่นี่ นี่ครับ ไม่มีอะไร เห็นไหมครับ ข้างใน เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมแกะคอมมันออกนะครับ ก็มีแต่พัดลมนะครับ พัดลม อันนี้คือเจ้าซ่อมนะครับ เจ้าซ่อมบ่ได้นะครับ เพิ่นก็เลยขายให้ผมนะครับ